สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็แม่น้อยมาอันบ้านอันนั้น มาสวนเสาตู้พี่น้องเอ้ยมาสวนเพิ่นอันนั้นพอเพิ่น อันหยังโทรสวนอันนั้นเสาแปงเบาอุ้ยเสาอ้นเบากะนาแม่น้อยพอวัน มามาลงปลาอันเฮ็ดวันเกิดนางตู้เฮ็ดวันเกิดเพิ่นยามมื้อแรกนี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อันนั้นเพิ่นเลยหันอันนั้นโทรเอาเบากะนาเบาอุ้ยมาลงปลาซอยเนาะอ้าวน้องตู้สบายดีเนาะ <laughs> เฮ็ดจังไดอาการใครแน่แล้ววะน้องตู้ ใครแน่แล้วป้าบใจต้นเรา เบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
นั่นเกิด
เบิ่งใส่ยากับจนเขียวแขนเนาะตู้เนาะเบิ่งตู้เอ้ยเบิ่งดูอีละอ้าแต่อีตูน เขียวเลยแขนนั่นซ้ำหมดสู้ๆเด้อ
ด้วย
ใครแน่แล้วได้เนาะ
ไอ้
เออเออดีเลยล่ะไอ้ดีเลย ส่วนทางนี้อีตาเมฆเฮารับอยู่ในอู่เด้อพี่น้องเด้อมึงเด้อสิให้ น้องเมฆเอาอู่มาพร้อมไหนแม่เพิ่นเตรียมอู่ใส่รถ บ่อุ้ยมาเนาะ ใส่รถบ่อุ้ยมาอู่ โอ้อีน้องเมฆรับนั่นนี่นะพี่น้อง นั่งตู้เผาน้องบ่นี่บ่ เอาซิอุ้มน้องไว้อยู่บ่นี่ <laughs> อ่าน้องเมฆรับไปจุยจุยจุยบักหลารับเลยพี่น้อง เฮ็ดจมุอยู่บ้าตัวรับเลยเอาค่อยค่อยค่อยสิลงลงเขาเด้อ ตู้เด้อสิลงน้องเขาก่อนเด้อ หากกันลงตะกี้นี่บ่ เออ เออไปลงไปก่อนไป เบิ่งน้องเด้อ
ดูก็แบบ
เอออยู่กับหลานเนาะอยู่กับหลานชายนี่ก็ผักขะลายประตู เออเดี๋ยวสิตัดสะอ้นกับสั่งน้ำส้มกับ น้ำก้อนพี่น้องเลย น้ำส้มกับน้ำแข็ง อันนั้นเขาเอาจอก ลงหลุมวะตู้ พูนพี่น้อง ทางนั้นกำลังสอน อันนั้นส่วนพ่อวันนะเพิ่นบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเพิ่นอันนั้นค่าเขาอันบ้าน บานประตูอันหยังเพราะว่าอันอันสร้างว่าสิมาเข้าอันนั้นประตูอันม้วนให้เนาะ เขาสั่งหักเขาสิได้มาหรือบอกคำเลย พักเบิ่งเลยพอวันเลยค่าเวียกเพิ่นถ่าอยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้มาหน่อไม้เท้าตู้หน่อไม้หน่อตอกอือเด้เด้ ออกอยู่หน่อหนึ่งนี่ เออคักอะไร ป๊าบ ป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง สิมาหาเบิ่งหน่อมันก่อนเด้อนี่หน่อนี่หน่อนี่หน่อนี่ เด้อ้าหน่อบักใหญ่เลยหน่อนี่กะ ทางพุ่นผู้ถือถังปลาทางพุ่นผู้ พุ่น ป้าตัวพี่น้อง หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้นี่นี่นี่จ้าหน่อไม้พี่น้องเลย ผู้หลายอะไรพุ่นพุ่นพุ่นก็มีพุ่น มีแต่หน่อใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆพุ่น เป็นตะสะออนสวนเราพี่น้องเลย พุ่นแห่เป็นแพกันยำยำอยู่พุ่นพี่น้อง หน่อไม้แล้วตั้งหลายอะไรป้าน้องปูน้องปลา จะเป็นธรรมชาติคัก จับกล้องดีไปเลย ได้ดีอยู่บ่ทางนั้นนานได้ปูได้ปลาอยู่บ่ ได้ สบายดีสบายดี <laughs> นางอ้นถือถังปลาเลยเนาะ
สบายดี
เอามาเลยเด้อน้ำโซ่เอาโซ่ไม่ใหญ่จอยกับ
มาผู้เดียว ไอ้วันบ่มา
เราถ้าให้กระเจ้าเข้าวัน ประตูม้วนห้านให้
นี่เด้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 
ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้งปลานะพี่น้องเด้อปลาโต ได้หลายอะไรเนาะ มี
ก็ได้หกโตแล้วพี่น้อง
หกโตกับมีแต่ บางใหญ่บางใหญ่เนาะอ้นเนาะ
ขี้หินเอาออกก่อนมันหนัก
ขีด ปลาซิวพี่น้องเลยปลาหลายอะไร
เอาแนงเออเอาเอาแยงเพื่อนเจ้าหันมาเนาะ
ยัง
แยงเขียวๆฮะโอ้ยบ่ได้แยงนะให้มันน้อย
ว้าตัวเพิ่นก็เขามาขายหอดพี่
ปลาเพิ่นเขามา
เพิ่นเห็นเจ้าแล้วเพิ่นว่าสิไปหาเจ๊อ่อนก่อนเพิ่นว่า
บอกเฮามาพี่แล้วเมียเมียค่อยซื้อเด้
เขามาขายก่อนเนาะ เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นนั่น กาหน้าแน่ลุงวงแน่บ่าอุ้ยแน่เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วป้านั่น
เจ้าได้ยับมาพี่ตึ้ม
ยำมาพี่ยำมา
เออเยอะมาอีกแหละ
เจ้าได้ยับมาฟังนี้ตึ้ม
เอาผ้าขะแยงบ่น่ะ
แม่นแกแกงนอ
สลาเออ
สับนอแล้วแล้วแล้วมันเก็บผักขะแยงมันเก็บผักขะ
แกงแกงแกงแซ่บๆกันเนาะเฮาเนาะ พ่อใหญ่ขายของนี่มาขายฮอดพี่เนาะ บ่ยั่งเนาะหัวสวนเขานี่เนาะเข้าหมดแม่นบ่ ได้ยินบ่พ่อใหญ่ขายของ <laughs> เขามาขายฮอดพี่เนาะ หัวสวนเขานี่บ่ได้ยั่งแม่นบ่เข้าไปหมดแม่นบ่ เขานำเจอ้นเขาว่า นำเจอ้น <laughs> ได้ยินบ่อ้น นำเจ้าแล้ววะ <laughs> ขายไปซังแน่ฮะ
บ่บ่สู้เจ้อ้นนั่นดอก
เออ อ้นสองอ้นได้พี่น้องเลยห้ามปันอยู่ค่ะ
คิดบักหน้า
ป้าขึ้น ขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาแล้วป้าน่ะไปเบิ่งก่อนเด้อเอาถังไปป้า เอาโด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  มาแล้วป้ามาแล้วหามมาหามมา โอ้
นี่ไม่จอยเสียเจ้า
อันนี้เด้โอ้หลายอะไรป้าโต ป้าโดนดาดโดนดาดอยู่ เศษลาบเห็ดก้อยว่าเนี่ยบ่สิเผาบ่หรือว่าใด
รอบสองเด้อพี่น้อง
อันนี้ รอบเดียวเนี่ยหกโตบ่อ่อนได้นะ
หกโต
โอ
เบิ่ง้สุดนี่ที่ได้เท่าไรเนาะ
รอบสองนี่ก็หกโตแล้วก็พอแล้ว
อืม พอเลยเนาะ ทางนี้มีแต่มือกล้องเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องโอ้
ตัวนี้ ตัวนี้ถิ่มกองเลยเห็นป่ะ
ตัวนี้โอ้ตัวนี้ถิ่มกล้องเห็นปลาแล้วก็แล่นเลยแม่ใหญ่แป๋ง <laughs> เด้เด้เด้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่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 พออุ้ยสิ
ทีมจะทั้งต่อเลยคุณ เอาแค่ภาพโน่นนั่น ภาพจับปลานั่น เออ
ผักจับปลาบ่
เออเอาภาพจับปลาครับเอ้ยสายมาจับปลาจับภาพกันนักอ้นนั่นหนึ่ง อ่ะหนึ่งสอง เอามาอีก โอเค <laughs> มีภาพจับปลานำเลยพี่น้องเลย ได้หลายเติบเนาะ เราก็มีหลายหนองเด้อพี่น้อง คักอะไรสวนเราเนี่ย
เห็นได้หลายบาทนี่
ปลูก
อ้าได้ตัวเดียวบ่
ปลูกมันน้ำในเอ่ยใส่
แม่นแม่นเด้พูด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 
บ่คือบ่ปลูกมัน โอ้เพิ่นปลูกมันเออ
เป็นเป็นนั่นน่ะ
ดีแหละ
คือว่าอย่างนี้
ได้ตัวเดียวบ่หรอก
ได้เงินขนาดนั้นนะปลูกมัน
บ่ได้ซื้อไม่เท่าน้อยบ่ได้เอามาซ้ำ
เอาน้ำส้มได้มา น้ำส้มเอามาอยู่ น้ำแข็ง
สาม บ่ได้ซื้อหยังแล้วจังว่าเอาหยังเนาะ
ของว่าว่า เออ
อารมณ์เลย
หิวข้าวบ่ ไปเฮ็ดกับข้าวท้าเลยผู้นึงกะ
เฮ็ดหยังก็ขาตาบ้า
ว่าจะป่า
แกงหน่อไม้
ปลาปลาแกงหน่อไม้กะ
เออ
แล้วว่าอัน
เฮ็ดอยู่เฮือนได้
เฮ็ดอยู่กันผู้บ่
มันอันน้ำอันนี้น้ำบาดาลมันตาย
เออ เออเออเออก็มาเฮ็ด
มีแต่น้ำหนองนะมันก็เปื้อนเขาไปจะกิน
เออเออเออ เนาะแม่นแหละเนาะเอามาเฮ็ดอยู่เฮือนกินพุ่นแหละซะ เพิ่นสิเอามาเฮ็ดอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ มางานวันเกิดของน้องตู่ ตอนแรกพู้นแหละเนาะเขาจัง
แมนแมนพอดีเฮา
มาอีกรอบนึงเนาะ
แมนอันนี้ก็เห็ดกิน
แรงจังมาอีกรอบอืมเฮ็ดกินเฮ็ด
ทำมาเห็ดกิน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท้าเนาะ
แมนแมน
เสียบหยังแน่เอ้ยใส่
ก็ว่าแกงหน่อไม้แล้วก็ก้อยปลาปิ้งปลาบ่
เออพอแล้วเอ
กินตามเห็ดได้ได้กะ
คันปลานี่มันก้างหลายบ่เขาว่า
ตามง่ายปลาอันนี้
คันหลายได้ทอดเอา
ได้แต่หัวมัน
ได้แต่หัวกับซีน
เนาะ มันปลาหัวใหญ่เด้
มันบ่เคยปลาหัวใหญ่
เอาอีก
ปลาอันนี้มันใหญ่แต่หัวเลย
สี่หก
มันใหญ่แต่หัวได้อันนี้ได้
สองสี่หกแปด
คันอันนี้ใครแน่นี่เนาะนี่เนาะนี่
ลงน้องนะบุญเรื่องเอาน้องนี่
เก้าโต
เต้าโตพี่น้องเอ้ย
เอาน้องนี่เลย เอออย่าไป
อืมลาวแต่
เอาอีกบาทนึง
น้องเดียวลุงวงว่าพี่น้องเอ้ย
ละเมื่อย
เท่าหน้าหิวเขาเรื่องของเรื่องนะ
โอ้ยไปงานกินข้าว
มีน้ำ น้ำส้มไปแม่คันนะอ้นน้ำส้มในกระตารถนะ
มันจะบ่เจ็บท้องบ่
น้ำบ่แม่นเขา
บอกบอกคิดดู
ก็ อุ่นท้องอยู่ได้น้ำกันยังว่าใครคน นั่นแหละก็น่าหิวเขาพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวเพลนเขาขายบางไดได้เขาจี้ขนมนั่น
ผู้เอิ้นบอกเลย
เออ
ก็ได้แล้ว
คงบ่ซื้อเนาะเขาขายตะกี้นี่เนาะ
เพราะอีใจปลาอันนี้หมกอ่ะ
เออโอ้จะอยากมกฮะ
บ่กระบอกกินน้ำกันนี่แน่เดี๋ยวมันจะได้กินไว้
เขาเมฆให้เลยอ้นเอ้ยนางตู่โทรหานี่นี่ เขาเมฆให้แล้วข่อยว่านี่เด้เพิ่นโทรหาอยู่นะ สงสัยสงสัยอีตาเมฆให้เลยพี่น้องเอ้ยนะ ปลาให้นางอ้นขึ้นไปก่อนให้ทางนี้กันนะเขาสิเอาอีกเนาะปลาเนาะ มานี่ พ่อพ่อใหญ่อุ้ยสิวานแหได้เนี่ย ให้มันหมานเด้อวานแหนั่น เรียบร้อยอยู่ได้แล้ว ส่วนกันหน้าครับมัน ลุงวงก็สิสอนเอาพี่น้องเลย ทางอ้นก็ขึ้นไปเทิงแล้ว ลูกชายให้แล้ว แยงมันน้อยโพดตัวนี้ฮะ ปลาซิวเนาะ ปลาซิวใบก้อยเนาะ แม่นแม่นแม่น ทั้งวานแน่ทั้งสอนแน่เด้อพี่น้องเด้อมาลุยเอาปลาเหตุงานวันเกิดน้องตู่พ่อวง บ่ได้เลิกเนาะหน้าเนาะ ฮะเด้ บ่โอ้เลิกกลางบ่ เลิกอยู่กลางเบิ่งเสียวเพิ่นซับหน่อไม้อะไรนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้พี่น้องนี่เด้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดแกงเนาะ หน่อใหม่ๆ
เขาซื้อเครื่องมาสร้าง
ขาวๆสดๆอาศัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกะ หมูอ้าหมูเรางามมาลิ
หมูทาต้มเลย
อ้าเออลืมถามหาเพิ่นไปทางไหนแล้วต้มนะ
พุ่นพุ่น
อยู่สวน ผมว่าสวน
แม่แม่
สวนครัวมันครัวมันผู้ เป็ด มีดินหลายๆคือเรานี่คักเลยนี่ปลูก หน่อไม้อันเลี้ยงหมูเห็ดเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ยคักก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พุ่น ฟาร์มเป็ดฟาร์มหมูฟาร์มไก่เราโอ้ยคักคัก คักเนาะเอ้ยใส่เนาะหมูหลายอะไร
ของลูกชายผู้ที่สองของสติ๊ก
อ๋อของเท่าติ๊กเท่าต้อมลูกชายเพิ่น หลายคน มีสามชายหรอป่ะ เออ ผู้หญิงกับแม่ผู้เดียวนังตู่แล้วเนาะ
แม่แม่
นังตู่เป็นเอื้อยหมูได้เนาะ ผู้กกเลยนางตู่นะป้าคอกหมูคอกเป็ด หน่อไม้ก็อยู่ในนี่เลยนะเราเห็ดนะคักอะไร หลายหลายหลาย
ไปไหนแล้วพี่น้อง
หลายคักเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้กสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เนี่ยเด้อพี่น้องฝากช่องน้องตู่พอวงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าสาธุ
ฝากเนาะ
ไปเอาโทรศัพท์
ภาษาอีลานนะไหม
สบายดี